เรามีรีวิวสิ่งของจากญี่ปุ่นนะจ๊ะ โอเค วันนี้เรามีสิ่งของจากญี่ปุ่นมาให้ดูกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมาไกลนะเรา โอเค อย่าลืมนะครับ วันนี้ทำบุญกับ ยูนิเซฟ กัน UNICEF Donation ไลน์ Official UNICEF Donation นะครับ UNICEF Thailand นะครับ ช่วยเหลือเด็กจากการขาดสารอาหาร การขาดอาหาร การป่วยไข้นะครับ ยารักษาโรค แล้วก็เรื่องการศึกษานะครับ ขอบคุณนะครับ เอฟเฟกต์ธรรมชาติ โอเค วันนี้เรามาดูกันนะครับ รีวิวสิ่งของจากญี่ปุ่นกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น part มีก้อนหินนะ มีสถานก่อสร้างเนาะ แล้วก็มีชิ้นส่วน อันนี้เป็นชิ้นส่วนรถไฟนะครับ อันนี้จะเป็นสถานีเนาะ ชานชาลา บันไดขึ้นชานชาลานะครับ อันนี้นะฮะ บันไดขึ้นชานชาลานะครับ balance ดีมากนะครับ นี่ให้ดูจากด้านในนะครับ ว่าโอเคเลยนะครับ งานเขาสวยดีจริงๆนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดต้นไม้ที่มากับชุดรถไฟนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีสิ่งของที่มาจากญี่ปุ่นบางส่วนนะครับ เอามาให้ดูกันนะครับตอนนี้กำลังหาอยู่นะครับ หาไม่เจอเนาะ ก็เอาแค่นี้ไปก่อนนะครับทุกท่าน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นสิ่งของมาจากประเทศญี่ปุ่นจริงๆนะครับ ทั้งหมดนี้เลยนะครับ แขนยกนี่ก็ใช่นะ เค สองพัน เนี่ย ใช่นะฮะ ทั้งหมดนี้มาจากประเทศญี่ปุ่นทั้งสิ้นนะครับ หวังว่าเราจะได้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็มีอันนี้มาให้ดูเนาะ อันนี้ก็มีเป็นชิ้นๆละ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเป็นถัดไปจะเป็นอย่างอื่นต่อนะครับ อย่างไรก็กราบขอบคุณทุกท่านที่มาชมนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นะครับ ขอบคุณครับ